สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Osiris ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับใครที่ชอบดูหนังหรือซีรีส์บ่อยๆ แต่รู้สึกเบื่อกับค่ารายเดือนที่แพงครับ ตอนนี้ผมมีทางเลือกดีๆให้ทุกคนนั้นสามารถแชร์รายจ่ายกับเพื่อนๆได้ ดูหนังได้หลายแนวหลายเครื่องพร้อมกันแบบถูกลิขสิทธิ์ครับ หากทุกคนสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ เมื่อหลายสิบปีก่อน มนุษย์ได้สร้างยานอวกาศที่มีชื่อว่าโบยา มันคือยานเล็กๆที่ไม่มีคนขับ และถูกส่งไปในอวกาศ เพื่อดูว่าข้างนอกโลกมันเป็นอย่างไร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยานลำนี้เริ่มทำภารกิจ และสามารถถ่ายรูปโลกกับดวงจันทร์ จากระยะที่ใกล้ที่สุดได้ ผ่านไปสองปี มันบินผ่านดวงจันทร์ ไอ โอ ที่โคจรรอบดาวพฤหัสบดี และมันก็พบว่าบนนั้นเต็มไปด้วยภูเขาไฟ ที่ยังประทุอยู่ มันบินผ่านดาวเสาร์และก็เลยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันสิบสอง ยานโบย่าหนึ่งก็เดินทางออกไปไกลเป็นอย่างมาก จนถึงจุดที่มันหลุดออกจากระบบสุริยะของเรา ในขณะเดียวกันบนโลก ทหารอเมริกันกลุ่มหนึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่กลางเขตสงครามที่อันตราย ศัตรูสองคนเกือบจะเข้าประชิดได้ แต่พวกเขาก็ไหวตัวทัน และจัดการได้ทันเวลา ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังอยู่ไม่ไกล พวกเขายังคงเคลื่อนที่ต่อไป และก็จัดการศัตรูที่เข้ามาใกล้แบบไม่ยั้ง แล้วก็ปีนบันไดไปอย่างระเบียงด้านบน แล้วมือสไนเปอร์ประจำตำแหน่งก็ยิงศัตรูจากมุมสูง ส่วนคนอื่นๆก็ไล่ตรวจสอบในอาคาร และไล่จัดการคนที่อยู่ตรงหน้าแบบไร้ความปราณี ศัตรูร่วงทีละคน จนกระทั่งเคลียร์พื้นที่ได้หมด จากนั้นพวกเขาก็ออกไปที่ถนนอีกครั้ง และก็ได้เห็นเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ ในขณะที่พวกเขายังยิงศัตรูไม่หยุด แต่เมื่อเลี้ยวตรงหัวมุมถนน ทุกคนก็ได้เจอกับกองกำลังฝั่งตรงข้าม ที่ดักรออยู่ก่อนแล้ว ทั้งคู่ก็เลยเปิดฉากโต้ตอบกัน แต่แม้ว่าจะยิงได้มากแค่ไหน ศัตรูก็ยังมากเกินกว่าที่จะเอาชนะได้ สุดท้ายพวกเขาก็เลยถอย แต่ในระหว่างทาง ทหารนายหนึ่งกลับโดนยิง โรดี้จึงต้องแบกเพื่อนหนี ในระหว่างทางวิ่ง เขาก็ต้องหลบกระสุนไปด้วย และก็ยิงกลับแบบไม่หยุด โรดี้อยากดูบาดแผลของเพื่อน แต่ก็ต้องยิงคุ้มกันตัวเองไปด้วย พอจะมีจังหวะได้ดูอีกที เพื่อนของเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว ศัตรูอีกกลุ่มก็กำลังตามมา และทีมก็กำลังถูกไล่ล่าจนจนมุม ที่ปลายถนน พวกเขาขอความช่วยเหลือผ่านวิทยุ แต่แล้วจู่ๆ ท้องฟ้าก็มืดลงอย่างกระทันหัน และก็มีแสงสีแดงส่องผ่านเมฆหนาทึบลงมา ทั้งสองฝ่ายมองด้วยความตกใจ แสงนั้นเผยให้เห็นเครื่องจักรหน้าตาประหลาด ที่ยิงลำแสงเพียงครั้งเดียว แต่กำจัดศัตรูได้ทั้งหมดในพริบตา จากนั้นแสงก็กลายเป็นสีขาวและก็เริ่มชาร์จพลัง ก่อนจะปล่อยสายฟ้าลงมาโจมตีใส่กลุ่มทหารอเมริกัน พวกเขาถูกสายฟ้าดึงตัวขึ้นไปในเครื่องจักรและในนั้นก็มีมนุษย์ต่างดาวจับพวกเขาเอาไว้เพื่อที่จะทดลองบางอย่างนายทหารได้เห็นภาพความทรงจำเก่าๆของตัวเองวาบขึ้นมาในหัวในระหว่างการต่อสู้นัดสุดท้ายก่อนที่เขานั้นจะหมดสติไป วันเวลาผ่านไปทุกคนตื่นมาในสภาพที่ถูกแช่แข็งอยู่ในเครื่องมือประหลาดเครื่องหนึ่ง ทันใดนั้นเองเครื่องก็หยุดทำงานแล้วก็ปล่อยพวกเขาออกมา พวกเขาไอเป็นอย่างมากและอาเจียนของเหลวในปอดออกมาแซกจำได้ดีว่านี่ก็คือเรซินสเตซิลแต่พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงรู้เรื่องพวกนี้ ทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ก็เลยพากันเดาว่าอาจจะถูกพวกจีนหรือรัสเซียลักพาตัวมาแต่ตัวหนังสือบนเครื่องต่างๆไม่ใช่ภาษาจากโลกเรเยสได้เจอกับแผ่นโลหะที่มีรายชื่อของพวกเขาและข้อมูลหน่วยของแต่ละคน แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่รู้ว่านั่นคืออะไร อาวุธของพวกเขายังมีกระสุนเต็มเหมือนเดิมภาพสุดท้ายที่ทุกคนจำได้ก็คือการยิงต่อสู้กลางถนน และฟ้าก็ผ่าลงมา เคลลี่หัวหน้าหน่วยบอกว่าเราควรจะรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกมันจะกลับมา และปลายทางก็มีประตูวงกลมขนาดใหญ่แต่กดปุ่มยังไงมันก็ไม่ยอมเปิดพวกเขาก็เลยช่วยกันใช้แรงเปิดประตูมันเองเมื่อเดินผ่านอีกช่วงหนึ่งทุกคนก็ได้เจอกับประตูอีกบานที่หลุดออกจากร่างโรดี้เห็นช่องระบายอากาศบนผนังก็เลยส่งเรเยสเข้าไปสำรวจเรเยสได้คลานเข้าไปในช่องและพบว่ามีทางแยกหลายทางเขาเลือกทางที่ยังมีแสงอยู่สุดท้ายเขาก็เจอกับช่องทางอีกฝั่งและก็สามารถเปิดมันไปได้หลังจากแจ้งคนอื่นๆเข้ามาสมทบเมื่อดูใกล้ๆจากด้านใน พวกเขาก็ได้เห็นกับรอยไหม้ และรอยกระแทกแรงๆบนประตูเหมือนมีบางอย่างพยายามจะบุกเข้ามาสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนกับเขาวงกตและเนสก็คาดว่าอาจจะเป็นคุกลับใต้ทะเล แต่ทว่าในทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นจึงรีบเคลื่อนตัวไปเพื่อสืบหาความจริง ในทางเดินถัดไป พวกเขาก็ได้เห็นรอยเลือดลากอยู่บนผืนและบนผนังก็แสดงให้เห็นว่าระบบไฟฟ้ากำลังขัดข้องซึ่งนั่นก็หมายความว่าสถานที่แห่งนี้อาจกำลังจะพังนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เครื่องหยุดทำงานและปล่อยพวกเขาออกมานั่นเองในห้องถัดไปเต็มไปด้วยหมอกปกคลุมหยดเลือดหยดหนึ่งตกใส่หน้ารายาเขาเงยหน้าขึ้นไปมองและพบว่ามีศพหลายร่างถูกแขวนอยู่เหนือหัวของเขาและศพศพพวกนั้นก็ไม่ได้มีหัวเคลลี่ก็เลยพาทุกคนเดินทางเข้าไปในห้องถัดไปซึ่งก็มีศพอีกร่างถูกทรมานแขวนอยู่เหนือโต๊ะข้างๆมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอก็คือร็อบบี้และถูกใส่กุญแจมืออยู่เธอพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เหล่าทหารช่วยกันดึงคันโยกเพื่อปล่อยเธอแต่ทันใดนั้นก็มีเอเลี่ยนรูปร่างน่ากลัวปรากฏตัวขึ้นมันใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ของเขาฟาดใส่หน้ากิฟก่อนจะเหวี่ยงร่างของเขากระเด็น ส่วนทางด้านของเนชก็เจอกับอาวุธหน้าตาประหลาดทั้งสามได้ยินเสียงการต่อสู้จึงรีบเข้ามาช่วยพร้อมกับเปิดฉากยิงแต่กระสุนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรเกราะของเอเลี่ยนได้และเจ้าสัตว์ประหลาดก็สวนกลับพวกเขาจนล้มลงทั้งกลุ่มแคลลี่พยายามยิงมันแต่เอเลี่ยนก็พุ่งเข้ามาจับปืนของเขาแล้วก็โยนทิ้งจากนั้นมันก็คว้าคอคอลลี่ไว้ แล้วจ้องหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเหวี่ยงเขากระเด็นไปโดนอีกคนในขณะที่มันจู่โจมแจ็คเนสก็โยนอาวุธหน้าตาประหลาดให้กับโรดี้โรดี้ก็เลยเปิดใช้งานได้ทันแล้วก็ลั่นไกจนเอเลี่ยนล้มลงทันทีทหารคิดว่ามันตายแล้วจึงเข้าไปดูใกล้ๆแต่เอเลี่ยนมันก็คำรามขึ้นมาอีกครั้งซึ่งร็อบบี้ก็ยิงซ้ำจนมันตายสนิทหลังจากนั้นร็อบบี้ก็พูดบางอย่างที่พวกเขาฟังไม่ออกจากนั้นก็เดินจากไป พวกเขารีบตามเธอไป ในทางเดินเคลลี่ทำให้ร็อบบี้ตกใจเพราะพูดภาษาของเธอได้แต่ทันใดนั้นเอเลี่ยนอีกตัวก็โผล่เข้ามาเคลบี้ก็เลยเปิดฉากยิงพร้อมกับบอกให้คนอื่นรีบหนีเอเลี่ยนมีปืนเลเซอร์มันจัดการยิงร็อบบี้จนล้มลงจากนั้นสัตว์ประหลาดอีกกลุ่มก็โผล่มาสมทบแล้วก็เปิดฉากยิงพวกทหารช่วยร็อบบี้แล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิตในระหว่างที่กำลังข้ามประตูเอเลี่ยนก็พยายามทุบและพวกเขาที่เหลือก็ถอยเพราะประตูคงจะกั้นไว้ได้ไม่นานแจ็คกับร็อบบี้เจอช่องที่เต็มไปด้วยสายไฟพวกเขาก็เลยปีนเข้าไปจนถึงช่องระบายอากาศเรเยสก็เลยบอกให้ทุกคนตามแจ็คไป ส่วนเขาจะอยู่เบี่ยงความสนใจให้เองและเมื่อเปิดประตูเรเยสก็ยิงเอเลี่ยนตัวแรกจนล้มแต่เอเลี่ยนที่เหลือก็บุกเข้ามาไล่ล่าเขาเขาจึงวิ่งเข้าไปในช่องระบายอากาศแต่ก็ถูกเอเลี่ยนจับขาไว้และก็จัดการลากเขาออกมาส่วนคนที่เหลือก็หาทางออกไม่ได้ และเมื่อพวกเขารู้ว่าเรเยสไม่น่ารอดแล้วเนชก็สติหลุดจนเคลลี่ต้องตามมาปลอบก่อนจะถามโรดี้ว่าทำไมถึงใช้ปืนเลเซอร์เป็นซึ่งโรดี้ก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันแจ็คพยายามช่วยทำแผลให้กับร็อบบี้แต่เธอกลับยืนยันว่าเธอไม่เป็นไรเคลลี่ช่วยแปลคำพูดของเธอให้ทุกคนฟังทั้งที่ตัวเขาเองก็ยังงงๆว่าทำไมเขาถึงเข้าใจภาษารัสเซียเขาก็เลยถามร็อบบี้กลับไปว่าเธอมองหน้าพวกเขาและพูดว่าพวกคุณก็คือพวก Sleeper จากนั้นเธอก็บอกว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันก็คือเอเลี่ยนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่บนยานอวกาศของมันและในจังหวะที่บรรยากาศกำลังตึงเครียดจู่ๆในขณะที่เธอพูดภาษารัสเซียอยู่นั้นมันก็ดันเปลี่ยนมาพูดภาษาอังกฤษได้แบบงงๆเธอจึงรีบบอกให้ทุกคนหนีออกจากที่นั่นร็อบบี้ก็เลยเล่าให้ทุกคนฟังว่าเอเลี่ยนที่มีรอยแผลเป็นนั่นก็คือจ่าฝูงและก็ยังมีพวกสัตว์ประหลาดอีกมากมายบนผนังรอบๆเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวใครเผลอขยับผิดจังหวะอาจจะโดนล่าในทันทีเพราะเป้าหมายของพวกมันก็คืออาหารและก็จับมนุษย์ เมื่อเดินเข้าไปในห้องถัดไปทุกคนก็ต้องชะงักเมื่อพวกเขายืนอยู่บนสะพานแคบๆด้านล่างเป็นเหวลึกรอบตัวเต็มไปด้วยแสงลึกลับดูเหมือนจะเป็นหลอดไฟ แต่พอมองเข้าไปใกล้ๆพวกเขาจะต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะมันคือแคปซูลแต่ละแคปซูลมีร่างของคนที่ถูกขังไว้อยู่ในนั้นซึ่งร็อบบี้ก็เรียกพวกนั้นว่า Sleeper ในขณะที่เรเยสที่พวกเขาคิดว่าตุยแล้วนั้นตอนนี้ก็กำลังถูกทรมานโดยเอเลี่ยนซึ่งพวกมันก็ใช้เครื่องมือดูดความทรงจำของเขาเพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของมนุษย์หลังจากดูเสร็จเอเลี่ยนก็เปิดอุปกรณ์บนถุงมือและก็ทำอะไรบางอย่าง ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ได้เจอกับบังเกอร์ขนาดใหญ่ ภายในนั้นเต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์เรียงรายร็อบบี้อธิบายว่าของทั้งหมดที่อยู่ในตู้พวกนี้คือสิ่งของจากโลกที่เอเลี่ยนขโมยมาพวกเขาไม่รู้ว่ามันเอามาทำไมแต่พวกมันจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบโรดี้เริ่มสงสัยว่าทำไมเอเลี่ยนยังไม่บุกพวกมันอาจไม่ได้เงียบแต่น่าจะกำลังล้อมพวกเราอยู่เคลลี่ที่ได้ยินก็พยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะพูดแบบเสียงหนักแน่นถ้ายังไงก็ต้องสู้เราจะไม่รอให้มันเล่นงานอย่างแน่นอน ในขณะนั้นร็อบบี้พยายามจะห้ามเพราะเธอคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปแต่พวกเขาก็ไม่ฟังแจ็คก็เลยอาสาเป็นตัวล่อเขานั้นเดินออกไปบนทางเดินยาวและร้องเพลงเสียงดังในความเงียบเสียงของเขาดังสะท้อนไปทั่วทางเดินจนทำให้พวกเอเลี่ยนได้ยินมันก็เลยตามหาตัวเขาและทันทีที่พวกมันปรากฏตัวขึ้นแจ็คก็จัดการเปิดฉากยิงเพื่อดึงความสนใจก่อนจะหันหลังและก็วิ่งหนีตามฝีเท้าฝูงเอเลี่ยนก็เลยไล่ตามมาติดๆพร้อมกับยิงปืนเลเซอร์ใส่เขาแจ็คก็เลยยิงสวนกลับเป็นระยะ แม้จะไม่เข้าเป้ามากนักแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกมันหัวร้อนและไล่ล่าเขาไม่หยุด จนสุดท้ายเขาก็หลอกล่อพวกมันมาถึงบังเกอร์เมื่อศัตรูมาถึงทางตันเน็ตที่ซุ่มอยู่ก็ยิงใส่จากนั้นคนที่เหลือก็โผล่ออกมาล้อมและก็สังหารพวกมันทีละตัว หลังจากที่จัดการพวกมันเรียบร้อยร็อบบี้กลับรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปและกลัวว่านี่อาจจะเป็นกับดัก และยังไม่ทันไร พวกเอเลี่ยนกลุ่มใหม่ก็เข้ามาในบังเกอร์พวกเขายิงใส่ทันทีแต่ไม่มีใครยิงทะลุชุดเกราะของพวกมันได้เพราะครั้งนี้เอเลี่ยนมีพลังเล่นงานที่แข็งแกร่งกว่าเดิมทุกคนก็เลยวิ่งหนีและวิ่งเข้าไปในประตูให้เร็วที่สุดแต่ก็โชคร้าย ที่แจ็คนั้นถูกยิงเข้าที่หลังจนตุยทันทีเนสร้องลั่นด้วยความโกรธและก็จัดการเอเลี่ยนที่ฆ่าเพื่อนของเขาเพื่อล้างแค้นจากนั้นทุกคนก็วิ่งหนีออกจากบังเกอร์มุดเข้าไปในทางเดินแคบๆพร้อมยิงสู้กลับแบบไม่ยอมแพ้จนกระทั่งร็อบบี้เจอคันโยกเธอดึงมันขึ้นเพื่อเปิดประตูด้านหลังแต่ยังไม่ทันที่จะได้พักหายใจ เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นมันก็คือกลุ่มเอเลี่ยนกลุ่มใหม่นี่เอง ทุกคนก็เลยต้องรีบหนีเข้าไปในช่องผนังก่อนจะสไลด์ตัวลงไปในอุโมงค์มืดๆและตกลงไปในบ่อที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกและก็ซากศพที่เน่าเปื่อยกลิ่นเหม็นจนแทบทนไม่ไหว ทำให้เน็ตเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้อีกครั้งแคลลี่ก็เลยต้องออกมาห้ามก่อนที่เขาจะเสียสติไปมากกว่านี้ ทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังมาจากชั้นบน ร็อบบี้เงยหน้าขึ้นไปมอง ซึ่งข้างบนนั้นก็คืออัญญาแม่ของเธอนั่นเอง อัญญาโยนเชือกลงมาให้ ร็อบบี้ก็เลยปีนขึ้นไปกอดแม่ด้วยความดีใจ และคนที่เหลือก็ค่อยๆปีนตามขึ้นไป หลังจากนั้นเธอก็พาทุกคนเดินทางต่อ พวกเขาเดินทางผ่านที่เดิม ที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวติดอยู่ตามผนัง เธอเตือนทุกคนให้ระวัง เพราะนี่ไม่ใช่แค่ทางผ่านธรรมดา อัญญาพาทุกคนเดินไปถึงช่องช่องหนึ่ง เธอเปิดฝาออกแล้วก็พาทุกคนลงไปในชั้นใต้ดิน จากนั้นก็รีบล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนา ในห้องใต้ดินห้องนั้น ผนังรอบๆเต็มไปด้วยภาพวาดประหลาด ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน เคลลี่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ทีมของเขาตื่นมาได้อย่างไร อัญญาจึงอธิบายว่าสถานที่ที่พวกเขาฟื้นมานั้น คือห้องเก็บถ้วยรางวัลของเอเลี่ยน มนุษย์ที่ถูกจับมา จะถูกแช่แข็งไว้ราวเป็นของสะสม โชคดีที่ในตอนนั้นระบบของมันเสียหาย ทีมของพวกเคลลี่ก็เลยมีโอกาสตื่นขึ้นมา ส่วนตัวของเธอเองก็จำไม่ได้เลยว่าถูกจับมานานแค่ไหนแล้ว แต่คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ปี ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ทหารทุกคนก็เริ่มเข้าใจ ร็อบบี้ไม่ได้เกิดบนโลกเหมือนกับพวกเรา แต่เธอเกิดและเติบโตบนยานอวกาศของเอเลี่ยน โลกของเขาเคยถูกบุกรุก ต้นเหตุก็มาจากยานโวก้าหนึ่งที่มนุษย์ส่งไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เดิมทีเราตั้งใจแนบแผนที่ไว้กับยานลำนี้ เพื่อส่งคำทักทายไปยังเอเลี่ยนที่ค้นพบมันเข้า แต่กลับกลายเป็นว่า พวกเอเลี่ยนที่ชั่วร้ายได้เจอกับแผนที่นั่น พวกมันก็เลยใช้พิกัดนั้นในการบุกโลก แผนของพวกมันเริ่มจากการลักพาตัวนักวางแผนการทหารระดับโลก จากนั้นก็เชื่อมต่อสมองของมนุษย์ เข้ากับเครื่องจักรของพวกมัน เพื่อดึงเอาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับยุทธวิธี และการสู้รบของมนุษย์ไปใช้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาทั้งหมด ถูกจับแช่แข็งไว้ในเครื่องนั้นมานานหลายสิบปีแล้ว ฝันร้ายแปลกๆที่พวกเขาเห็น มันก็คือเกมสงครามที่เอเลี่ยนสร้างขึ้น เพื่อศึกษาการรบของมนุษย์ ทำให้พวกมันสามารถบดขยี้โลกได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ การที่สมองของมนุษย์ถูกเชื่อมต่อเข้ากับระบบของเอเลี่ยน มันไม่ได้เป็นแค่ฝ่ายเดียว มันเป็นการเชื่อมต่อแบบสองทาง เพราะแบบนั้น พวกทหารถึงได้รับรู้บางอย่าง ที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน เหมือนกับสมองของเขาได้รับข้อมูลกลับมาจากเอเลี่ยน พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าของขวัญ และในตอนนี้ ยานลำที่พวกเขากำลังอยู่ กำลังทำหน้าที่เป็นรถขนของหลังสงคราม มันกำลังพาทุกอย่างที่ปล้นมาจากโลก กลับไปยังดวงดาวของพวกมัน พ่อของรับบี้คือคนที่เคยวางแผนทำลายเครื่องปฏิกรณ์ จนทำให้ระบบของยานเกิดการขัดข้อง ซึ่งก็คือสาเหตุที่ทำให้พวกทหารตื่นมาได้ โดยปกติแล้ว อัญญาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวก Sleeper เพราะเธอรู้ดีว่าใครเข้าใกล้พวกมันมากเกินไป ทุกคนมักจะไม่รอด และนั่นก็คือเหตุผลที่เธอมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ตอนนี้เธอก็ไม่ได้มีทางเลือกมากแล้ว เพราะทีมของเธอตายหมดในภารกิจนั้น เธอจึงต้องขอความช่วยเหลือจากพวกทหาร อัญญาสามารถได้ยินเสียงของเอเลี่ยนได้จากระยะไกล และเธอก็เข้าใจในสิ่งที่พวกมันพูด และจากเสียงที่เธอได้ยินล่าสุด เอเลี่ยนกำลังซ่อมสถานีสื่อสาร ถ้ามันซ่อมสำเร็จเมื่อไหร่ มันจะส่งสัญญาณกลับไปยังดาวแม่ของมัน แล้วกองทัพเอเลี่ยนจำนวนมหาศาล มันก็จะตามมาสมทบอีกที ซึ่งในตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือ เราจะต้องหยุดพวกมันให้ได้ หลังจากได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เน็ตก็พูดขึ้นด้วยความสิ้นหวังว่า เราคงไม่มีวันได้กลับบ้านอีกแล้ว เคลลี่เงียบไปชั่วขณะ เขาได้หยิบรูปถ่ายลูกสาวขึ้นมาดู ถ้าเธอยังรอด วันนี้เธอก็คงอายุประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว โรดี้เองก็เริ่มนึกถึงลูกๆของเขา และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาก็จะไม่ยอมตายโดยไม่ได้อะไรกลับมา ทุกคนก็เลยตัดสินใจวางแผนโต้กลับ พร้อมกับร่วมมือกับอัญญา ในตอนนี้เอเลี่ยนน่าจะเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัว และจุดศูนย์กลางที่พวกมันควบคุมทุกอย่าง อยู่บนดาดฟ้าชั้นบนสุดของยาน ที่นั่นเป็นจุดที่พวกมันแข็งแกร่งที่สุด ทางเดียวที่จะขึ้นไปได้ คือลอบขึ้นไปทางช่องระบายอากาศ แม้เอเลี่ยนจะสามารถตรวจจับพวกเขาได้ แต่ก็โชคดีที่อัญญามีระเบิดเป็นจำนวนมาก และเก็บไว้พร้อมใช้งาน ทุกคนก็เลยเดินทางไปที่นั่น เพื่อไปยังชั้นบนสุด โรดี้กับเคลลี่ทำหน้าที่ล่อพวกเอเลี่ยนออกไป ในขณะที่คนอื่นๆ ก็จะแอบเข้าไปติดตั้งระเบิด ก่อนจะแยกย้าย อัญญาก็ยื่นถุงมือพลังงาน ที่เธอขโมยมาให้กับเคลลี่ มันช่วยป้องกันกระสุน และการโจมตีบางส่วนจากเอเลี่ยน จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันปฏิบัติภารกิจ ทีมของเนชลอบมาถึงห้องหลักได้สำเร็จ พวกเขาได้แอบซ่อนอยู่บนระเบียง พอมองลงไปข้างล่าง ก็มีเอเลี่ยนหลายตัวกำลังเฝ้าอยู่ ทางฝั่งของเคลลี่กับโรดี้ ทั้งสองกำลังลาดตระเวนในทางเดินเงียบๆ ก่อนจะเจอกับเซ็นเซอร์บนผนังที่เปื้อนเลือด และพวกเขาก็เดาได้ทันทีว่า นี่คือตัวรับสัญญาณเคลื่อนไหวของเอเลี่ยน โรดี้ได้ก็มอง แล้วพูดเสียงเบาๆว่า ต้องมีอีกตัวแถวนี้อย่างแน่นอน และในไม่ช้า เอเลี่ยนตัวหนึ่งก็ได้รับการแจ้งเตือนบนถุงมือ เคลลี่ไม่รอช้า เขาหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่เซ็นเซอร์ทันที เพื่อเบี่ยงความสนใจให้ศัตรูหันมาหาเขาแทน ผลที่ได้ก็คือ เสียงเตือนดังขึ้น และทหารยามของเอเลี่ยน ก็ถูกเรียกตัวออกไปทันที และนั่นก็เปิดโอกาสให้ทีมของเนส เริ่มลงมือติดตั้งระเบิดอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน แคลลี่กับโรดี้ก็รีบหลบซ่อน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของพวกมันใกล้เข้ามา พวกเขารอจังหวะและทั้งคู่ก็พุ่งออกมา จัดการยิงใส่พวกมันจากด้านหลังอย่างแม่นยำ แต่ยังไม่ทันตั้งตัว กำลังเสริมของเอเลี่ยนก็โผล่มา พร้อมเปิดฉากยิงใส่แบบไม่ยั้ง ในขณะนั้น แคลลี่รีบเปิดโล่พลังงานที่อัญญาให้ไว้ ทำให้เขากับโรดี้ยิงสวนกลับโดยไม่ถูกยิง เอเลี่ยนตัวหนึ่งเริ่มรู้ทัน มันคว้าเพื่อนของมันมาบังเป็นโล่ และก็พุ่งตัวใส่พวกเขา แรงกระแทกทำให้ทั้งสองกระเด็นไปข้างหลัง และก็เริ่มตั้งรับใหม่ สถานการณ์เริ่มตึงเครียด แต่ภารกิจยังไม่จบเพียงเท่านี้ ทั้งคู่หนีไปซ่อนในอีกทางเดิน แต่เอเลี่ยนตัวหนึ่งก็ตรวจพบอะไรบางอย่างบนถุงมือ และส่งทีมไปอีกทางหนึ่งในห้องหลัก อัญญาที่ได้ยินเสียงเอเลี่ยนใกล้เข้ามา ขณะที่การต่อสู้อย่างดุเดือดก็ยังคงดำเนินต่อไป แคลลี่กับโรดี้รีบโทรเตือนอัญญาให้ระวัง เพราะเอเลี่ยนกำลังมุ่งหน้าไปทางพวกเธอ แต่ไม่มีทางที่จะหนีทัน เมื่อเคลลี่วิ่งเข้าไปถึงประตู โรดี้กลับปิดประตูใส่เคลลี่ไว้ แล้วตะโกนบอกให้ไปช่วยพวกเธอซะ ฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้เอง จากนั้นโรดี้ก็หันกลับไปเผชิญหน้ากับเอเลี่ยน เขายิงปืนเลเซอร์ใส่แบบไม่ยั้ง จนมันพังหมด เขาเปลี่ยนมาใช้ปืนธรรมดา วิ่งเข้าไปสู้แบบประชิดตัว ทั้งที่ยังมีโล่ของเอเลี่ยนขวางอยู่ เขาถูกเอเลี่ยนฟาดใส่กำแพงอย่างแรง และร่างของเขาก็กระแทกอย่างรุนแรงเช่นกัน ก่อนที่มันจะคว้าคอของเขาเอาไว้ แล้วมองหน้าใกล้ๆ ในจังหวะนั้น โรดี้หยิบระเบิดสองลูกและก็โยนใส่พวกมันทันที เสียงระเบิดดังสนั่น ทำลายทุกอย่างในทางเดิน รวมถึงตัวเขาเองเช่นกัน ในขณะเดียวกันนั้น กลุ่มเอเลี่ยนที่เพิ่งบุกเข้ามาที่ห้องควบคุมหลัก พวกเขาก็เปิดฉากยิงทันที หวังหยุดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วงแรกดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่เอเลี่ยนที่มาพร้อมกับโล่พลังงาน มันก็ได้บุกเข้ามาอีก ความหวังในการเอาชีวิตรอดของพวกเขาเริ่มเลือนลาง อัญญาบอกให้ร็อบบี้หนีไป เอเลี่ยนตัวยักษ์ก็บุกเข้ามาและก็ยิงอัญญาจนล้มลง ร็อบบี้จึงร้องหาแม่ แต่เนชก็ลากเธอไปทันที เมื่อเห็นอัญญาหยิบเครื่องจุดระเบิดขึ้นมา ระเบิดก็ถูกจุด และแรงระเบิดก็ทำลายห้องทั้งห้อง ทางเดินอีกฝั่ง เน็ตได้เห็นเอเลี่ยนมาเพิ่ม จึงบอกให้ร็อบบี้หลบในช่องลับ เขาก็วิ่งล่อให้พวกมันไปอีกทาง โดยทำการตะโกนให้เสียงดังที่สุด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมันนั่นเอง เขาหยุดที่ทางตันแล้วก็เริ่มร้องเพลง เน็ตก็เลยยิงใส่เอเลี่ยนเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเขาก็ลังเลว่าจะจุดระเบิดฆ่าตัวตาย แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาใหม่ พอร็อบบี้เห็นว่าเสียงมันเงียบไปแล้ว เธอจึงวิ่งออกมา แต่พบว่ามีเอเลี่ยนตัวหนึ่งวิ่งอยู่ไกลๆ ในขณะเดียวกันนั้น เคลลี่ก็เดินลึกเข้าไปในห้องมืดๆ และก็ต้องตกใจสุดขีด เขาเจอกับมนุษย์จำนวนมากถูกขังอยู่ในกรงเหล็ก ทุกคนนั้นพยายามร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ยังไม่ทันที่จะได้ช่วยใคร เอเลี่ยนตัวหนึ่งก็ได้โผล่เข้ามา และก็ฟาดเขาอย่างแรงจนสลบไปในพริบตา ในระหว่างที่หมดสติ เคลลี่ก็ฝันถึงภาพในอดีต เขาได้เห็นชีวิตของลูกสาวของเขามีความสุข แต่จู่ๆความฝันกลับเป็นฝันร้าย ลูกสาวของเขาถูกเอเลี่ยนจับตัวไปต่อหน้าต่อตา เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในกรง ข้างๆเขาก็คือร็อบบี้ ซึ่งต้องกลั้นน้ำตาก่อนจะพูดว่า ไม่มีใครรอดเลย เอเลี่ยนเดินเข้ามา มันไม่ได้พูดอะไร มันคว้าเคลลี่และก็เหวี่ยงใส่กำแพงแบบเต็มแรง ก่อนจะลากตัวเขาไปยังโต๊ะโล่ประหลาด ที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ มันจับเขาแขวนกลับหัว แล้วค่อยๆหยิบมีดขึ้นมา เตรียมที่จะกรีดลง แต่ทันใดนั้น มันก็สังเกตเห็นเนสซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ เนสก็เลยยิงหัวมันทันที และช่วยเคลลี่ไว้ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ไล่จัดการเอเลี่ยน พวกเขาไปถึงห้องขัง เคลลี่ได้จัดการปล่อยตัวนักโทษทั้งหมดให้ออกมา พอทุกคนออกมาได้ พวกเขาก็ปิดประตูและก็หนีไปพร้อมกับร็อบบี้ แต่ไม่นานเอเลี่ยนก็ไล่ตามมาทัน ทั้งสามก็เลยหลบหลังกำแพงแล้วก็ยิงโต้กลับ ซึ่งดูเหมือนว่าในจังหวะนั้น กระสุนของพวกเขาก็เริ่มหมด เนสก็เลยมองไปรอบๆ และก็เห็นว่าศัตรูยังบุกมาแบบไม่หยุด เขาก็เลยตัดสินใจถอดเข็มขัดที่ติดระเบิดออกมา ก่อนจะโยนลงไปในกลางกลุ่มเอเลี่ยน ทันทีที่ระเบิดถูกขว้างออกไป เคลลี่ก็ปิดประตูทันที เพื่อกันไม่ให้แรงระเบิดย้อนกลับมาทำร้ายพวกเขา และในขณะนั้น เสียงระเบิดก็ดังก้องไปทั่วทั้งยาน แนททิ้งตัวลงบนพื้น พร้อมกับยิ้มออกมา เหมือนจะโล่งใจในที่สุดก็ชนะ แต่ทันใดนั้นเอง มีดเล่มหนึ่งก็พุ่งเสียบไปที่ตัวของเขา แนทชะงัก ก่อนจะทรุดตัวลงอีกครั้ง ซึ่งมันก็คือหัวหน้าเอเลี่ยน มันก้าวมาในห้องแบบช้าๆ เคลลี่มองเห็นภาพนั้น เขารีบบอกร็อบบี้ให้หนีไป จากนั้นเขาก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับมัน และคว้าดาบขึ้นมาต่อสู้ เอเลี่ยนพุ่งใส่โจมตีอย่างดุเดือด มันฟาดเขาจนล้มลง มันไม่ให้โอกาสเขาได้พักหายใจเลย มันยกร่างเคลลี่กระแทกเพดานเต็มแรง ก่อนจะขว้างอาวุธใส่เขาอย่างรวดเร็ว เคลลี่ต้องกลิ้งตัวหลบสุดชีวิต และเอเลี่ยนก็เปิดโล่พลังงาน และก็กระแทกใส่เขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคลลี่ถูกกระแทกจนแทบยืนไม่อยู่ จนในที่สุด เอเลี่ยนก็คว้าดาบแล้วก็วิ่งใส่เคลลี่ แต่เขาก็รอจังหวะ ให้มันพุ่งเข้ามาผ่านประตู แล้วก็กดปิดประตูหนีบตัวมันจนตายในที่สุด หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดจบลง เคลลี่ก็เดินไปหาร็อบบี้ ซึ่งได้ยืนตัวแข็งอยู่ในมุมห้อง เธอยังไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเดิน สายตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เคลลี่สบตาเธอเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆก้าวเท้าออกไปเป็นคนแรก โดยไม่ได้พูดอะไร จากนั้นเมื่อทั้งสองเดินพ้นประตูออกไปไม่นาน พวกเขาก็ต้องชะงัก และภาพตรงหน้าก็คือ มันก็คือโลกใบเดิมของพวกเขา แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เคยเป็นเมือง กลายเป็นดินแดนรกร้าง ต้นไม้แห้งเหี่ยว ตึกถล่ม ท้องฟ้ามืดมน ราวกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่แล้ว พวกเขากลับมาถึงโลกแล้วจริงๆ แต่โลกที่พวกเขาเคยรู้จักนั้น มันได้หายไปตลอดกาล และหนังก็ตัดจบลง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่พูดมาในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ นาซาเนี่ยได้ใส่พวกพิกัดแผ่นทองคำแล้วก็เสียงต่างๆจากโลก เช่นคำทักทายจากมนุษย์หลายภาษา รูปภาพของสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติมนุษย์ แล้วก็ดนตรีจากหลายวัฒนธรรมครับ พวกเขาได้ใช้ยาน Voyager หนึ่ง และ สอง ครับ ก็คือยานบรรทุกนั่นแหละ บันทึกข้อมูลของมนุษย์และพิกัดโลก เผื่อว่าจะเจอสิ่งมีชีวิตอื่นในอนาคตครับ ก็ถือว่าเป็นจดหมายจากโลกลำแรกของมนุษยชาติ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับ การเปิดเผยพิกัดสู่อวกาศนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายมากกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ครับ แนวคิดนี้ครับสนับสนุนความระวังจากหนึ่งในนักฟิสิกส์ระดับโลกที่เขาเคยพูดถึง นั่นก็คือสตีเฟน ฮอว์กิงนั่นเองครับ เขาเนี่ยก็เคยเตือนมนุษย์นะครับว่า ถ้าเอเลี่ยนมาหาเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับตอนที่โคลัมเบีย มาถึงทวีปอเมริกานั่นแหละ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีสำหรับเรามากสักเท่าไหร่ แล้วมนุษย์เราเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเนี่ยมีเจตนาแบบไหน การส่งพิกัดโลกออกไปเนี่ยอาจจะเปรียบเสมือนตะโกนบอกว่า เอ้ย ขโมย เฮ้ย พวกขโมยบ้านกูอยู่นี่ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ในระดับจักรวาลนี้ถ้ามีเผ่าพันธุ์อื่นที่ล้ำหน้ากว่าเราเนี่ยหลายหมื่นปี พวกเขาเนี่ยก็อาจจะมองครับว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่า พวกมันเนี่ยอาจจะต้องการทรัพยากรของเรา และก็มองเราเนี่ยคล้ายกับแมลงที่ไม่ควรมีอยู่ก็เป็นได้ คำถามก็คือแล้วทำไมต้องส่งออกไปครับ ซึ่งในจักรวาลของเราเนี่ยก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ โอกาสที่เอเลี่ยนหรือว่ามนุษย์ต่างดาวจะเจอกับข้อมูลนั้นเนี่ยก็ มีน้อยเป็นอย่างมาก แล้วถ้าเอเลี่ยนมีเทคโนโลยีที่เจอแผ่นเสียงพวกนี้ได้เนี่ยก็แปลว่าพวกเขาอาจจะฉลาด และสงบพอสมควร แต่นี่ก็คือวิธีเดียวครับที่เราจะทำได้ก็คือสื่อสารกับอารยธรรมอื่นก่อนที่โลกนั้นจะหายไป แต่ถ้ามองในมุมมืดเนี่ย ถ้าพวกเขามีความสามารถเดินทางข้ามกาแล็กซี่ แล้วรู้ว่าเราเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตอ่อนแอที่เสือกไปเปิดพิกัดตัวเองเนี่ย โลกก็อาจจะกลายเป็นเหมือนในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เป็นได้นั่นเองครับ